ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของเรานะครับ วันนี้เรามีรถยนต์สุดหรูที่หลายคนเฝ้ารอกันมานาน กับ Mercedes-Benz S-Class Coupe เอส ห้าร้อยหกสิบ รุ่นปี สองพันยี่สิบหก รถยนต์คูเป้ระดับเรือธงจากค่ายดาวสามแฉกที่กลับมาพร้อมความสง่างาม ความล้ำสมัยและเทคโนโลยีสุดล้ำที่ผสานกันได้อย่างลงตัว Mercedes-Benz S ห้าร้อยหกสิบ Coupe สองพันยี่สิบหก คือการผสมผสานระหว่างความหรูหรา ความแรงและความล้ำหน้าในด้านวิศวกรรมยานยนต์ ซึ่งเหมาะอย่างยิ่งกับคนที่มองหารถหรูสไตล์คูเป้ สอง ประตูที่สามารถใช้งานได้ทั้งในเมืองและการเดินทางไกลอย่างมีระดับ เริ่มต้นจากดีไซน์ภายนอก Mercedes-Benz S-Class Coupe รุ่นใหม่นี้ยังคงเอกลักษณ์ความหรูหราของ S-Class เอาไว้อย่างครบถ้วนโดดเด่นด้วยกระจังหน้าแบบ Panamericana Grille แบบใหม่เส้นสายตัวรถที่โฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้น ไฟหน้า digital light ที่มีความแม่นยำและสามารถฉายลำแสงให้เหมาะสมกับสภาพถนนได้อัตโนมัติ มิติตัวถังของ เอส ห้าร้อยหกสิบ Coupe ยังคงใหญ่โตให้ความรู้สึกโอ่อ่าและมั่นคงขนาดโดยรวมอยู่ที่ความยาวประมาณ ห้า เมตร ความกว้างราวๆ หนึ่งจุดเก้า เมตร และความสูงต่ำลงเล็กน้อยเพื่อเสริมบุคลิกความเป็นรถสปอร์ต ระบบช่วงล่างเป็นแบบ AIRMATIC ที่สามารถปรับความสูงของตัวรถได้ ทำให้เข้าโค้งได้อย่างนุ่มนวลและมั่นคง ล้อแม็กอัลลอยขนาด ยี่สิบ นิ้วพร้อมลายใหม่ที่ดูทันสมัยเสริมด้วยระบบเบรก เอ เอ็ม จี ที่ให้สมรรถนะการหยุดรถได้อย่างมั่นใจ ขณะที่ท้ายรถยังคงความหรูหราพร้อมไฟท้ายเลดดีไซน์ใหม่ที่ยาวและบางเฉียบเพิ่มความสปอร์ตหรูขึ้นไปอีกระดับ เมื่อเปิดประตูเข้าสู่ภายในห้องโดยสาร คุณจะสัมผัสได้ถึงความหรูหราอย่างแท้จริง Mercedes-Benz S ห้าร้อยหกสิบ Coupe สองพันยี่สิบหก มาพร้อมวัสดุระดับพรีเมียมไม่ว่าจะเป็นหนังนัปป้าแท้ตกแต่งด้วยไม้โอ๊กเคลือบด้าน เบาะนั่งปรับไฟฟ้าได้ ยี่สิบ ทิศทางพร้อมระบบอุ่นเบาะระบายอากาศและระบบนวด หน้าจอแสดงผลเป็นแบบ เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ Generation ใหม่ล่าสุดขนาดใหญ่ สิบสองจุดแปด นิ้วแบบ โอ แอล อี ดี ที่แสดงผลได้อย่างคมชัดพร้อมระบบสัมผัสเต็มรูปแบบรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย เรือนไมล์ด้านหน้าคนขับก็เป็นแบบดิจิตอลขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วที่สามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบหน้าปัดได้หลายสไตล์ พร้อม Head Up Display ที่แสดงข้อมูลต่างๆ โดยไม่ต้องละสายตาจากถนน ระบบเสียงภายในรถติดตั้งเป็น Burmester High-End สาม ดี Surround Sound ที่ให้คุณภาพเสียงระดับโรงภาพยนตร์ ทำให้การฟังเพลงหรือดูหนังระหว่างการเดินทางกลายเป็นประสบการณ์ที่เหนือระดับ ห้องโดยสารด้านหลังแม้จะเป็นรถสองประตูแต่ก็มีพื้นที่นั่งที่กว้างขวางพอสมควร สามารถรองรับผู้โดยสารได้อย่างสะดวกสบาย เบาะหลังแยกพับได้ทำให้มีพื้นที่เก็บสัมภาระเพิ่มขึ้นในกรณีที่ต้องใช้งาน ด้านสมรรถนะ Mercedes-Benz S ห้าร้อยหกสิบ Coupe สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน วี แปด Turbo คู่ขนาด สี่จุดศูนย์ ลิตรให้พละกำลังสูงสุด สี่ร้อยเก้าสิบหก แรงม้าแรงบิด เจ็ดร้อย นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ เก้า จี ที อาร์ โอ เอ็น ไอ ซี ให้อัตราเร่งจาก ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง ภายในเวลาเพียง สี่จุดห้า วินาทีเท่านั้น ระบบขับเคลื่อนเป็นแบบ สี่ เอ็ม เอ ที ไอ ซี บวกขับเคลื่อน สี่ ล้ออัจฉริยะที่สามารถกระจายแรงบิดได้อย่างแม่นยำทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะเป็นการขับบนถนนแห้งหรือถนนเปียกก็ตาม แม้จะมีความแรงแต่เรื่องของความประหยัดน้ำมันก็ถือว่าทำได้ดีในระดับหนึ่ง เมื่อเทียบกับรถเครื่อง วี แปด เพราะมีระบบ อี คิว Boost ที่เป็นไฮบริดแบบ Mild Hybrid ช่วยให้ประหยัดพลังงานขณะเร่งแซงและการสตาร์ทรถ ระบบความปลอดภัยใน S-Class Coupe รุ่นใหม่นี้ก็จัดเต็มเหมือนเดิม ไม่ว่าจะเป็น Active Brake Assist Lane Keeping Assist Blind Spot Assist Adaptive Cruise Control ระบบช่วยจอดอัตโนมัติและกล้อง สามร้อยหกสิบ องศารอบคัน เทคโนโลยีอีกอย่างที่น่าสนใจมากคือ ระบบขับขี่กึ่งอัตโนมัติระดับ สอง บวกที่สามารถควบคุมการขับขี่ในสภาพการจราจรที่หนาแน่นได้ เช่นการขับตามรถคันหน้าแบบอัตโนมัติ การเบรกเมื่อมีสิ่งกีดขวาง และการเปลี่ยนเลนโดยอัตโนมัติ ด้านการขับขี่ Mercedes-Benz S ห้าร้อยหกสิบ Coupe ให้ความรู้สึกมั่นคงเงียบและนุ่มนวลเสมือนคุณลอยอยู่บนพรมวิเศษการเก็บเสียงภายในห้องโดยสารทำได้ดีเยี่ยม แทบไม่ได้ยินเสียงจากภายนอกเข้ามารบกวน ในโหมดสปอร์ตบวกรถจะให้การตอบสนองที่ฉับไวมากขึ้น เสียงท่อที่ดุดันและการเปลี่ยนเกียร์ที่กระชับเหมาะกับคนที่ต้องการอารมณ์การขับขี่แบบสปอร์ต ราคาจำหน่ายของ Mercedes-Benz S ห้าร้อยหกสิบ Coupe สองพันยี่สิบหก ในประเทศไทยยังไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการ แต่คาดการณ์ว่าจะอยู่ที่ประมาณ สิบสี่ถึงสิบหก ล้านบาทขึ้นอยู่กับออปชันและการนำเข้าแบบ ซี บี ยู หรือ ซี เค ดี สำหรับใครที่มองหารถยนต์หรูหราสไตล์คูเป้ที่ให้ทั้งความแรง ความสบาย เทคโนโลยีล้ำสมัยและการออกแบบที่คลาสสิกในเวลาเดียวกัน Mercedes-Benz S ห้าร้อยหกสิบ Coupe รุ่นปี สองพันยี่สิบหก คือตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม ถึงแม้ในตลาดจะมีคู่แข่งอย่าง บี เอ็ม ดับเบิลยู แปด Series Coupe Lexus ซี ห้าร้อย หรือแม้แต่ Audi เอส เจ็ด Coupe แต่ เอส ห้าร้อยหกสิบ Coupe ก็ยังมีจุดเด่นเฉพาะตัวในเรื่องของความประณีต ความหรูหราและความสบายในการขับขี่ที่รถคู่แข่งอาจยังเทียบไม่ติด และนี่ก็คือทั้งหมดของ Mercedes-Benz S-Class Coupe เอส ห้าร้อยหกสิบ รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ที่เรานำมารีวิวในวันนี้หากคุณชอบวิดีโอแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดการรีวิวรถหรูรุ่นใหม่ๆก่อนใคร แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณครับ